สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การป้องกันการทุจริตภายในองค์กร และการดำเนินงานที่โปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล เป็นอีกนโยบายสำคัญที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญมาโดยตลอด ล่าสุดค่ะ ได้ลงนามความร่วมมือร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตระยะที่สามค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเรื่องการขับเคลื่อนธรรมาภิบาลและบรรษัทภิบาลระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปช.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจสคร.สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.มีนางสุวนาสุวรรณจูทะกรรมการปปช.เป็นประธานพิธีลงนาม การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้เป็นการร่วมขับเคลื่อนเรื่องธรรมาภิบาลและบรรษัทภิบาลในภาครัฐวิสาหกิจโดยมีเป้าหมายให้หน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจทุกแห่งนำแผนปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐวิสาหกิจ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมตามหลัก Apply or Explain ที่จะนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมกับบริบทของแต่ละหน่วยงานตั้งเป้าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรื่องการร้องเรียนการทุจริตในภาครัฐวิสาหกิจจะลดน้อยลงภายใต้การบริหารกิจการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมร่วมมือส่งเสริมและสนับสนุนการยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานซึ่งนำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมการต่อต้านทุจริตยกระดับธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการและปฏิรูปกระบวนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐวิสาหกิจโดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับป้องกันการเกิดทุจริตทั้งการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานบุคคลเพื่อสร้างความมั่นใจว่าการดำเนินงานจะใช้หลักธรรมาภิบาลเพื่อช่วยสกัดกั้นและลดความเสี่ยงต่อการทุจริตด้วยค่ะ
ความร่วมมือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติครั้งนี้ จะช่วยขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตั้งเป้าให้การร้องเรียนเรื่องทุจริตลดลงค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ